ไม้ชอบไหม วันนี้เราเซอร์ไพรส์น้องไม้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เซอร์ไพรส์น้องไมค์เป็นไงบ้างรู้สึกบรรยากาศ
ดีมากค่ะทุกคน
ที่นี่ที่ไหนคะ
ฮะ
ที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้
ครัวป้าบุญ
เย็นมากเลยอ่ะ
เพิ่งมาครั้งแรก
เขามีไอ้น้ำให้ตลอดเลยนะ
เย็นมากเลยนะคะทุกคน
ดูไอ้น้ำดิ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาดูปลาคาร์ฟกันนะจ๊ะ
ไอ้ยะ
เอาจริงก็ไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันปกติจะรู้จักที่พัทยาเนาะ อันนี้ที่นี่สาขาระยอง
เย็นมากเลยอ่ะ
ไอ้นี่จุดรับบัตรคิวลงมาถ่ายด้วย
โอเคไป รับบัตรคิวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป โอ๊ยน่า
ไปน้ำตก
น
สวัสดีค่ะลูกค้าสนี่ใจเป็นโซนไหนดีคะมีบ่อปลาค่ะมีโดมมีคาเฟ่ค่ะตอนนี้ถ้าเป็นบ่อปลาต้องลงคิวไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าโดมกับคาเฟ่นี้ก็อาจจะต้องรอนิดนึง
ทำบ่อปลาดีกว่า
97ใช่ไหมคะพี่ปู
เออดูปลาดีกว่า
นี่ใช่ไหมคะ
เขานิยมไปตรงไหนกันน่ะ
ใช่ค่ะ บ่อปลาต้องลงคิวนะคะ
ลงคิว
ลูกค้ากี่ท่านคะ
โอเค สี่ท่าน
นี่ค่ะสี่ท่าน
สี่ท่านนะคะ
พี่เขาแนะนำให้แล้วมาครั้งแรกนะครับ
อันนี้เป็นคาราโอเกะเหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้จะเป็นเลทคาราโอเกะค่ะขอเบอร์โทรติดต่อค่ะ
086ค่ะ
086ค่ะ
69
นี่ตามนี้เลยครับ
9ค่ะ
25
25ค่ะ
นี่ตามโซน
449จ้ะ
449 ค่ะ
ทำไมไม่ใช้เบอร์กูอะ
086ค่ะ69ค่ะ25ค่ะ449นะคะถ้าได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวทางเราติดต่อไปนะคะ
จ้า
นี่คืออะไรอ๋อ
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าสามารถเดินเล่นก่อนได้
อันนี้เลยค่ะ
อันนั้นเป็นห้องคาราโอเกะค่ะคุณลูกค้าค่ะที่เป็นเลขๆตรงนั้นเลยค่ะ
นะคะ
นี่เราเดินเล่นได้หมดเลยนะ
ใช
ใช่
่ค่ะ
คะแต่ว่าที่นั่งต้องรอตรงนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวทางเราจะโทรติดต่อ
ไปเลยนี่
โอเคค่ะโทรศัพท์พ่ออยู่ไหนเนี่ย
ไปนะคะ เชิญหมายเลข A059
นี่ป้าบุญ นี่เขาจะเรียกตามคิวนะครับนี่ตามนี้ไปเลยโอ้โหของเล่นก็มี
ค่ะ
โซนของเล่นพี่ไม้เต็มเลยเนาะ
นี่ ไปเลย
นี่ระหว่างรอคิวนะคะเราก็พาเด็กมาเล่นสวนเด็กเล่นกันก่อน
นี่คิวเราอยู่
คิวที่68นะคะ
มีคิวนะครับ
พี่โมจะเล่นสวนเด็กเล่นค่ะ พี่โมเล่นอันไหนคะ นี่มีสวนสัตว์ขนาดย่อมด้วยนะคะเป็นกระต่าย
มีหมดอ่ะ
มีกระต่ายมีไก่มีอะไรเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเราไปนั่งโซนนู้นดู
ใช่ใช่
โอ้โหนี่กระต่ายด้วยโมไม้
นี่น่ารักอ่ะ
โอ้โหมีกระต่าย
เอาพี่โมถ่ายไหนคะ
ภูมิ
ขึ้นไปถ่ายนกแก้วกันป่ะ มีนกแก้วมาดูป่ะ
มีนกแก้วด้วย
ลูกแก้วลูกแก้วพูดดิพูดดิ พูดหน่อย
มีนกแก้วด้วย
พูดดิ พูดหน่อย
หลับแล้วหนึ่ง